แต่เรื่อง
ระบบมันเรื่องมากหรือมันชอบส่งหนมให้คุณบอลดู
ใช่มันแล้วมาส่งนมให้ผมดูตลอดเลย คือแบบอะไรอ่ะและบอก TikTok บอกไอ้เรื่องอ่อนไหวฉันจะแบนเต็มหน้าจอขนาดนั้นมันไม่แบนเลย
แบน แบนตรงไหน
<laughs> ถ้าแบนถ้า
แบนกี่โมง
เออ ถ้าแบนผมจะเห็นทุกภูเขาทุกวันนี้ไหมมันก็ไม่เห็นหรอกผมพูดจริงผมไม่เห็นภูเขาทุกวันเลยผมก็ไม่ได้ดูด้วย <laughs> มันขึ้นเอง <laughs> ฮาวว่าผมเป็นคนผมเป็นคนหมกมุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่ได้หมกมุ่นไงมันขึ้นเองครับทุกคน
แล้วเขาไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้นนะ
เออแค่มันขึ้นเต็มเฟซเฉยๆเออไม่ได้หมกมุ่น <laughs> ไม่ได้หมกมุ่นจริงๆทุกคนแค่ขึ้นเต็มเฟซเออไม่ได้หมกมุ่นจริงเลยทุกคนใช่ไหมไม่ได้หมกมุ่น
โอ้ อะไรของ TikTok วะ
เออโคตรแย่เลย TikTok เห็นปะ เออเราไม่ได้หมกมุ่นจริงๆ TikTok ไปเปลี่ยนเลย